พบกับ Racer LED Downlight Surface รุ่น Nova มีให้เลือกทั้งแสงขาวและแสงเหลือง มี สอง ขนาด สิบสอง วัตต์ และ สิบแปด วัตต์ มาพร้อม Integrate Driver วัสดุทำจากพลาสติกโพลีคาร์บอเนต คุณภาพสูง ชนิดไม่ลามไฟ ผ่านมาตรฐานมอก หนึ่งเก้าห้าห้า สองห้าห้าหนึ่ง มั่นใจในคุณภาพ อายุการใช้งานยาวนานถึง สามหมื่นห้าพัน ชั่วโมง ให้แสงสว่างสบายตา เหมาะกับทุกการใช้งาน Racer LED Downlight Surface รุ่น Nova ดีไซน์ใหม่ ใช้งานยาวนาน Racer Light Up the Future